สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องวัดอุณหภูมิ C-Joy นะครับรุ่น DET 360ครับ ข้างในกล่องจะประกอบไปด้วยตัววัดอุณหภูมิแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้มาให้ ซึ่งเครื่องวัดอุณหภูมิตัวนี้นะครับ เราจะใช้ถ่าน 3A 2 ก้อน ช่วงอุณหภูมิที่วัดได้นะครับ คือ 25ลบ25 องศาถึง 55 องศาเลยนะครับ ได้ทั้งความร้อนและความเย็นเลยครับ ซึ่งปุ่มของเรานะครับจะประกอบไปด้วย 3 ปุ่ม อันนี้คือปุ่ม start อันนี้คือเปลี่ยนสามารถวัดคนได้แล้วก็วัดสิ่งของได้ครับ เปลี่ยนโหมด อันนี้เป็นปุ่ม power นะครับ ไว้ใช้สำหรับเปิดปิด คือเปิดขึ้นมาครับ เราจะเห็นว่าเขาอะครับจะให้เราตั้งวันที่ครับแล้วก็กดตั้งวันที่แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ต่อมาหลังจากที่เราตั้งวันเวลาเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาวัดอุณหภูมิกัน อันนี้เราสามารถเก็บสถิติได้ 10 ครั้งเลยนะครับ อันนี้เราจะลองมาวัดอุณหภูมิให้ดูปึ๊บ อันนี้เรากดเปิดนะครับ และอันนี้ตรงนี้จะมีโหมดบอกอยู่นะครับ ว่าเป็นคนเราอันนี้เราไว้วัดอุณหภูมิคนนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนโหมดไปวัดของสิ่งของนะครับ เรามากดตรงนี้ 3 วิค้างไว้ครับ นี่ครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมดวัดอุณหภูมิของสิ่งของทั่วไปได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปวัดอุณหภูมิของคนเหมือนเดิม นี่ครับ เราก็มากดวัดลองวัดได้เลย อันนี้จะเห็นว่าเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ